โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel 3 Ford นะครับวันนี้ตรีพาทุกๆคนนะครับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับรถส่งมอบของโชว์รูมเรานั่นเองนะครับวันนี้เป็นคิวของรถของน้องเข้าตูนั่นเองนะฮะ น้องเข้าตูโชว์รูม Ford Neo พระราม2นะครับที่ขับรถอยู่นะฮะเรียกได้ว่าให้เครดิตน้องไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Ford Ranger Limited ครับผม Ford Ranger Limited นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์ตกแต่งชุดแต่งต่างๆนะครับใส่ออกมาแล้วลงตัวมากๆครับไม่ว่าจะเป็นชุดกันชนหน้านะครับชุด F150 นั่นเองนะครับรวมไปถึงด้านหลังครับก็จะมีตัว roll bar ของ Hamer นะฮะรวมไปถึงล้อแม็กและก็ตัวยางนะครับที่เรียกได้ว่าใส่แล้วลงตัวมากๆครับเดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆกันนะฮะว่าอุปกรณ์ชุดแต่งรายละเอียดอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยจากด้านหน้านะครับจะเห็นว่ารถคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งมาในชุดของ F150 นั่นเองนะครับก็จะมีตัวกระจังหน้านะครับแล้วก็โลโก้ Ford สีขาวสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะฮะ ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่างานเนี่ยดีมากๆครับสีเป็นสีกาไฟนะครับ เป็นสีกาไฟแบบของWildtrak นั่นเองนะฮะซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยดูพรีเมียมดูมีราคาดูหรูหรามากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มิติของตัวชุดแต่งเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะตัวหน้าไม่แบนจนเกินไปเหมือนบางชุดนะครับที่หลายๆท่านนะฮะเลือกติดกันที่ราคาค่อนข้างต่ำนิดนึงคุณภาพของตัวสินค้าก็จะลดด้อยลงไปด้วยครับตัวนี้มาพร้อมกับคิ้วล้อนะฮะทั้ง4นิ้วนั่นเองทั้ง4ล้อนะครับคิ้วล้อประมาณ6นิ้วครับตัวนี้ไม่มีหมุดนะฮะก็จะเรียบๆนะครับมองเห็นดูเรียบๆก็ดูดุเพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับ ครอบไฟหน้าครับเรียกได้ว่าอาจจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดรถไปแล้วนะฮะตอนนี้สำหรับครอบไฟหน้าสกู๊ปหน้าครับมีเพิ่มเข้ามาตัวนี้ทรงต่ำ two-tone ครับสีขาวสีดำด้านกับตัวรถนั่นเองนะฮะ สติ๊กเกอร์ Ranger ครับเพิ่มเข้ามาทั้งซ้ายขวาที่หน้ากระโปรงครับ เรามาดูด้านนี้กันครับฝั่งนี้ก็จะมีตัวล้อแม็กครับผม ล้อแม็กเป็นของซุดนะครับและก็ รัดด้วยยาง Maxxis 700ครับผม Bravo AT All Terrain นั่นเองนะครับล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสไตล์แบบออฟโรดนิดหนึ่งนะฮะดูดุดันครับด้วยลายของแม็กครับด้วยลายของสติ๊กเกอร์ ที่เพิ่มเข้ามานะครับแก้มตัวนี้เป็นงานครอบนะครับ เป็นชุดพลาสติกดำด้านครอบนะครับรวมไปถึงตัวกระจกข้างแล้วก็งานครอบเช่นกัน เบ้ามือจับครับผม ตัวนี้เพิ่มราวหลังคาเข้ามาด้วยนะฮะเพิ่มราวหลังคาเข้ามาในส่วนในก็จะเพิ่มในรูปลักษณ์ของความดุดันเพิ่มเข้ามา หันมาด้านหลังครับตัวล้อครับผมคิ้วล้อด้านหลังนะฮะมี ตัวเนี้ยที่ครอบฝาถังน้ำมันนะครับและอีกหนึ่งไฮไลท์ของเราสำหรับตัวนี้นะฮะ roll bar Hamer นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่า Hamer เนี่ยเป็นสินค้าที่ออฟโรดที่แบบคุณภาพค่อนข้างดีนะครับและก็ สวยนะฮะไม่ใช่ดีอย่างเดียวสวยด้วยนะครับด้วยโลโก้ Hamer ของเขานะฮะด้วยคุณภาพของวัสดุมีไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านหลังนะครับ ลวดลายสวยงามมาเลยทีเดียวนะครับ Hamer เรียกว่า roll bar แขนยาวนะฮะตัวนี้ กันชนท้ายก็ได้รับการเปลี่ยนมาครับ เป็นกันชนเหล็กนั่นเองนะฮะ มีห่วง2ห่วงนะครับด้านล่างซ้ายขวานะฮะ ตัวทะเบียนค่อนข้างสวยครับทะเบียนป้ายแดงคันนี้2999นะครับป้ายของ Ford Neo พระราม2นั่นเองนะฮะ ข้อมือจับด้านหลังครับ ด้านหลังกระบะก็จะมีตัวอุปกรณ์เดิมนะฮะที่คืนให้ลูกค้า ข้อไฟท้ายครับผม สติ๊กเกอร์ Ranger นะฮะ โอเคครับผมและนี่ก็คืออีกหนึ่งสไตล์นะครับที่เรียกได้ว่าลูกค้าหลายๆท่านนะฮะให้ความสนใจเป็นมากๆนะฮะสำหรับใครที่สนใจในตัวของแคมเปญนะครับหรือว่าชุดแต่งแบบนี้นะฮะลองติดต่อกับตรีเข้ามาได้นะฮะ0611234520ครับทั้ง Line นะฮะ ID และก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับลองเข้ามาคุยกันครับแต่งแบบนี้นะฮะหรือว่าอยากได้แบบไหนยังไงนะครับหลายๆคนมีความต้องการไม่เหมือนกันนะครับลองเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ0611234520ครับผมแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับถึงเพื่อนของคุณหรือว่าใครที่กำลังมองหารถยนต์คันใหม่อยู่กับตรีฟอร์ดพระราม2นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ